ยินดีพี่น้องต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องส่างเฮ็ดส่างทำ พื้นถิ่นอิสานเฮา มื้อนี้สิพามาเบิ่ง อ่า การก่อของสานของอีลุ่ม แต่ว่าเป็นของปอกห้า ตามที่ เอฟ ซี บางคนเพิ่นอยากเห็น ก็มื้อนี้จัดให้ อย่าลืม ก่อนสิไปเบิ่งก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม <coughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปได้เสนอผลงาน คลิปดีๆต่อไป พามาเบิ่ง ของ <coughs> ขั้นตอนจากการก่อก้นมากะปลุกขึ้นมากะ สิประมาณนี้ ของ รุ่น รุ่นบ่ใหญ่ปานใดเนาะ รุ่นนี้
มันเป็นของกระเทิน
เป็น ของกระเทือนของปอกห้า ฝีมือดีที่สุดในกลุ่มในกลุ่มที่จักสานอยู่นำกัน ฝีมือละเอียดปราณีต เส้นต่อกันน้อยๆทรงกะสิทรงงามกว่าหมู่ ก็คอยติดตามไปเรื่อยๆว่า มันสิออกมาในรูปแบบใดบัดสานแล้ว เคล็ดลับในการเฮ็ดของนี่มันจั่งใดตู้สิเฮ็ดให้มันงาม
เอาต้องจัดเส้นตอกดึงเส้นตอกเส้นยั่งเส้นหยังต้องให้มันเสมอกัน
อืม
ให้มันตาทอกันเมดโลด
เออบ่
อันใดก็ต้องให้มันทอกัน
บ่ให้มันห่างมันถี่ติ
อืม ต้นตัวสารปอกมันนี่ก็ต้องให้มันเสมอกัน
อ่า
เพราะว่าเขาเหลียวเบิ่งในสายตาเขาเบิ่งได้มันห่างเขาก็ดึงลงมันทอกัน บัดตอกยั่งนี่เขาก็ต้องให้มันเสมอกัน
อืม
บ่แม่นตัวนึงล่มไปทางนึงตัวนึงล่มไปทางนึงมันก็
ว่าพิถีพิถันทุกขั้นตอนนี่ว่าซั่นเถาะ
เออให้ว่ามันไปบ่ได้เลย
เออ
แล้วมันสิตาที่ตาห่างเขาเหลียวเบิ่งมันก็สิบ่สะอาดตาเขาออกไป
อ่า แต่ว่าอัน
ว่ามันบ่สะอาดตาโลดซะบ่แล้วโลด
อืมแต่ว่าใส่ใจทุกขั้นตอนเนาะ
ให้มันเสมอกันไป อืม
การนี้ก็ได้เส้นตอกก็
มันเสมอกันไป
เส้นเสมอกัน เส้นงามอ่อนแข็งเท่ากัน กว่าสิออกมาเป็น ของหน่วยได้หน่วยงามๆก็ได้ อันซุมสั่งออ
แม่อีผู้อีพึ่งมันนั่นบ่ทันได้จักคนซุ่มน่ะสั่งหมดเด้อหั่นน่ะ
ซุมออเดอร์น่ะติซุมออเดอร์น่ะติ
เออสั่งหมด
หกหน่วยบ่ออเดอร์ที่เขาเจ้าสั่งยังบ่ทันได้น่ะ
เออยังบ่ทันได้นี่หกหน่วยดีๆบ้านตะแสงหา
อืม เออ
บักจองอีกหน่วยมันเจ็ดหน่วยพุ่นแล้ว
เจ็ดหน่วย
อืมบ่ทันได้เฮ็ดอยู่นี่เจ็ดหน่วยดี
แต่ว่าเจ็ด
คันของหน่วยใหญ่แม่เลี้ยงบัดเนี่ยสามร้อย
เออ เออรุ่นสามร้อยนะบ่
เออแม่เลี้ยง
อืม
มาสั่งไว้นะ โอ้ยว่ามันบ่มีเวลาบ่ได้เฮ็ดให้จักคนปานนี้
แม่นอยู่เฮาบ่ทันได้แล้วเวียกเนาะเขาเจ้าก็สิเตรียมของไว้บัดน้ำลงนี่ล่ะ
เอ้า อืม
อืม
มันสิแล้วจังได้ แนวเฮาเฮ็ดหน้าผู้เดียวเนาะ
อืม
หน่อยนึงเพนแล่นไปอันนั้นหน่อยนึงเพนแล่นไปอันนี้เฮ็ดหน้าผู้เดียวเนาะมันบ่นี่เด้
แม่นอยู่หน้าหน้านี่มันหน้าเวียกเนาะ
อืมลูกเขาบดบดนี่ลูกเขาก็สิมาส่วนมาต่างเขาก็ส่วนบ่ได้เด้
อืม
เขาก็ไปหาเงินเพราะเขาเนาะ
อืม
เนี่ยเขาเป็นหนี้
อืม ปอกหานี่มันต้อง เดินเส้นหลังมาเนาะตุ
เดินเส้นหลัง
เดินเส้นหลังมาแล้วก็
ยกสอง
ยกสองเออเอาเส้นหลังเออ
ยกสองบัดซ้ำท้ายขามสามเด้บัดเนี่ย
สามสาม
เออมันจังสิเป็นหาเด้
แต่ว่าเดินสองเทียเนาะเออเราเกี่ยวลงหลุม
เออ เออ
เดินสองเทียเดินมาแล้วก็มาเกี่ยวลงหลุม
ดี อืม
แล้วก็เฮาก็เดินเส้นท้ายอีก
เดินท้ายอีก
ปอกหา
คันเขาปักบ่แม่นสั้นเด้อเขาปักน่ะ เขาต้องเดินเส้นกลาง อันปักอัน
ตอนตอนปักนะบ่
อันปักอันปอกกันสักกาวน่ะ
อืม
เดินเส้นกลางเด้อ
อืม
ยกสองขามสองเดินกลางตัวนั้นน่ะ
แม่น แม่นอันนั้นไผกาวอันนี้พูดถึงว่าปอกหานี่เฮาต้องเดิน
อืม อืมเขาย่างหลัง
ย่างหลังแต่ว่าย่างสองเทียสองเก้า
อืม อืมแต่ว่าปักสามปักสองคือกัน
อืม
อันนี้ปักสองปักสองเด้อ
อืมปักสอง
เออปักสอง
ลอดสองเนาะขามสองไว้
อืมกำลังเข่าแล้วมันเป็นรูปร่างแล้วบัดนี้อ้าว ของนะมันเป็นรูปร่างเป็นโค้งเป็นข้อไปแล้ว
อืม เริ่มหูจักทรงแล้วเนาะบัดนี้
อืม
เริ่มหัดเข้าแล้ว
มันเป็นตัวแม่ของนี่จะเป็นตัวแม่
อืม เออเป็นของตัวแม่เนาะ
อืมมันจะบ่สูง
สวยงาม เบิ่งแต่ทรงก็รู้แล้วของ
มันจะเป็นของตัวแม่
ของตัวแม่มันขั้นของตัวแม่นี่มันก็ทรงมันสีต่ำจักหน่อย แม่นบ่
เออของแม่นี่
กันของตัวผู้นี่มันสิกลมสูงเนาะ
กลมสูง
เอออันนี้คือเพิ่นเอิ้นของตัวแม่ อ่าสวยงามเริ่มเข้าละอีก เมื่อตอกสุดนี้แล้วก็สิเริ่ม
สักกาว
ซักกาวซักกาวนี่หมายความว่าเป็นไผ่กาวที่ต้องบีบให้มันเข้ากว่านี้แล้วก็สิได้เป็นขึ้นข้อเนาะแม่นบ่
เออขึ้นข้อแหวะ
ครับอ่า
แหวะปาก
อ่า ขั้นตอนเริ่มซักกาวพี่น้อง
เออ มันสิพอดีเลยปากข้อมันเข้าเพียสำหรับมันหน่วยสำนี้เขาสิเอาข้อสำนี้แล้วที่เอา
อืม
อันความเตี้ยความหนังมัน อยู่กับเส้นตอกอันนี้เขาตอกย่างเขาความสูงความเตี้ยน่ะ
อืม อืม
อยู่กับเส้นตอกเขาเส้นตอกย่างอืม
ตอกย่างเฮาตอกย่างเฮาสั่นเฮาก็เลย
ได้หน่วยจังซี่
ได้หน่วยส่ำนี้ก็เลยออกมาเป็นของตัวแม่เนาะ
อืม เออ
ประมาณนี้ ขั้นตอนการ ไพ่กาวหรือว่าซักกาวบางคนก็
เออตอนนี้เป็นการซักกาวและแหวะปากขึ้นปาก
อืม อืม เข้าไปอีกจักหน่อยก็สิได้แหวปาก
เข้าอีก สอง สองนิ้วปลาย
เออ
เข้าอีกสองนิ้วปลายก็ที่ได้เป็นซักกาวโอเป็นแหวะปาก
เป็นแหวปาก
มันสิปากน้อยขันเฮาที่เอาเข้าไปกว่านี้มันสิปากน้อยหลาย
ขั้นตอนต่อมาก็เป็นขั้นตอนการ เวปากเนาะประตู
อืมแวะปากแวะปาก
อืม
สักเก่าแวะ
สักกาวขึ้นมาหัดเข้าไปบัดนี้ก็เวปาก
กาวแบะปาก ฮะ ก็ที่บ่ได้เอาขอบของมาจังค่อยเจียน
อืมแล้วเบิดนะ
อืม นี่ก็บ่ให้เพิ่นเฮ็ดหาใส่นี่ ก็ต้องบ่ให้เพิ่นเฮ็ด
ไปให้มาคนจังมา
อันนี้มันเป็นลายกาวเนาะเนี่ยตัว
อืมสักกาว
อืม ลายกาว สักกาวเวปาก อืมกำลัง ขอบปากแล้วเราก็ ทัก จังบ่ทักจุงนางบ่
จูงนาง
อืมทักจุงนางกันบ่ให้ตอก สูตรบ่ให้ตอกตูดเนาะ อืม ก็ประมาณนี้ พ่อเฒ่าเป็นผู้สานแม่เฒ่าเพิ่นเป็นผู้ถักเป็นผู้ก่อให้ ปากก็พอประมาณนี้ อันนี้ขอบแล้วเรียบร้อย ใส่หวายทั้งใน ทั้งนอกก็ใส่หวาย ขั้นตอน นี่คือขั้นตอนถักจูงนาง
ตัดออก
มาเบิ่งขั้นตอนการ เฮ็ดง่าของบัด
อืม
ง่าของ อัน สองกงนี่เขาเอิ้นง่าของหยังก็เดี๋ยว
ง่าใส่ปลาคอ
ง่าใส่ปลาคอ
เออ
ใส่ปลาคอนี่มันสิมีสองกงเนาะ
เออมีสองกง
คันอันคันกงเดียวเขาเอิ้นง่ายใส่อันหยัง
อัน นั่นง่าเอียนเอียนงอ
โอ้ง่าอันนั้นเป็นง่าเอียนงอ
เออง่าเอียนงอ
โอ้อันผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นนะว่าติ
เออ
มันสิแตกต่างกันระหว่างง่าเอียนงอกับง่าอัน
ซุ่ม
ใส่ปลาคอนี่มันสิแตกต่างกันคือกงหนึ่งกับสองกงเนาะ
เอออันกงเดียวสิสานเอา
อืม
กงเดียวสิสานเอาเขาเอิ้นเอียนงอ
เออ เอียนก็คือปลาไหลนั่นแหละเนาะ
เออ
ปลาไหลงอออกบ่ได้ว่าซั่นเอาไปก็เข้าไปล่ะ
เอียน
แต่ว่านี่เป็นใส่ปลาคอนี่มีสองกง
อันอย่างหนึงใส่ปลาคอสิสานเอา อันนี้สิ
สอดเอาเนี่ยเนาะ
เอออันนี้สอดเอาอันใส่ปลาคออย่างหนึงสิทักเอา
อืม
สิสานเอาต่อไป
อืม
มันสิสานแบบเขาเฮ็ดง่ามพับแล้วก็สานลงเลยสาน ไล่ขัดลง
เออสานลายขัดลงคือไซคืองาอันคืองาอัน
เออเออคืองาตุ่มเอียน
งาตุ่มเอียนน่ะเนาะเออ
เออสานลงเลยอันนั้นนะ
อันนั้นอีกแบบหนึ่งใส่ประคออีกแบบหนึ่ง
อืม อืมใส่ปลอกคอคือกันอันนั้น
แต่ว่าใส่ประคอตัวนี้ วิธีสานก็คือสอดเนาะ
เออสอดตัวนี้ตัวนี้สอดถักเอา
เออสอดเอา เออสอดถักเอา สอดเกี่ยวไปเกี่ยวมาบริสาน
บ่ได้สาน
แต่ว่างาเอียนงอหรือปลาไหลงอหัน เพิ่นใส่กรงเดียวแล้วเพิ่นเล่นสานเอา
สานเอาอันนั้น
ข้อแตกต่างมันจะอยู่หม่องนี้
คือว่ามันสานไปเป็นกงที่สองมันไปเอา
เออ
มันไปเอาอันนั้นเราบ่บ่มักมันง่าบ่คือกันต่างคนต่างบ่มักคือกันต่อไป
แม่น อืม นี่ก็เป็นงาหยังก็
ใส่ปลอกคอสองกง
ใส่ปลาคอสองกงบีบเข้าพอดีมับ
อืม
อืมเป็นอันว่า ของหน่วยนี้ก็ แล้วสมบูรณ์แบบ
นี่ก็ใส่สายไพ่รถ
อืม
อืม
เจ้าของเขาสิมาเอายามใดล่ะนะ
หืม
เจ้าของเขาสิมาเอามื้อใด
เอาเขามาเอาแล้วนะมื้อนี้ <laughs> บ่ได้เฮ็ดให้เขาก็
บ่ โอ้แสดงว่าขายแล้วเนาะของหน่วยเนี่ย
อืมขายเรียบร้อยแล้ว
อืมสวยงาม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากพี่ฝากน้อง บ้านเฮาไว้ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กันสนใจ เอ่ออยากเบิ่ง วิธีสานของ ของลายขัดกะสานแม่นบ่พ่อใหญ่
เออของไร่ขัดไร่หน่วย
ของลายขัดเพิ่นกะสาน ของลายหน่วยเพิ่นกะสานนี่ล่ะพ่อใหญ่นี่ล่ะฝีมือเพิ่น งามบ่งามก็เบิ่งเอา <laughs> ละเอียด เรียบร้อย อันอยากเบิ่งของลายใดหรือ อันสิเป็นอันใดก็ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาเดี๋ยวทางผู้ทำคลิปเฮากับพ่อใหญ่นี่ก็ สิสานให้เบิ่ง เอ่อบ่ว่าสิเป็นลายหน่วย ลายขัดหรือลายปอกหาหรืออยากให้เน้นหม้องใดก็ ก็คอมเมนต์มาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ก็สวัสดีครับ